มาครับ เดี๋ยวผมหาเล่นเกมเร็วก่อนนอนสักหนึ่งแผ่นแล้วกันนะฮะ 5 นาทีแล้วกัน เอาเล่นไปเลย จะเห็นเวลาผมอัดดึกมากนะครับ 5 ทุ่มเกือบเกือบ จะหาห้องใหม่เล่นนะครับ 3 นาทีครับมา มีใครเล่นเปล่า เอา โอเคฮะ สอนรูปไปก่อนแล้วกัน เกมเร็วไม่รู้จะเล่นอะไร ขึ้นรูปนี้ดีกว่า ทิมคู่ไปเลย ไปครับ ขยับหนีฮะ เขาเล่นเป็นม้าขวาเฉยเลยฮะ เอ้า อยู่ดีโยนให้กินเลย ขึ้นผูกเฉยๆพอแล้ว ไม่ต้องไปผีผาม กินกินกิน ไม่น่ามีปัญหาครับ กินเข้าไป จำนี้ก็ จากนั้นเขาเดี๋ยวเขาซ้อนได้นะ ผมลองให้เขาซ้อนดีกว่า ซ้อนก็ซ้อนไป นี่ครับโอ้ย เดี๋ยวนะ ชึบชึบชึบ อ่ะ โอเค ตรงนี้ดีกว่า เขาม้ากินเราม้ากินเรือ เขาเอาเรือกินเราเอาเรือกิน เขาเอาเรือกิน ทำอะไรไม่ได้ กินไปก่อนฮะ ให้เขาลุกไปทีหนึ่งนั่น กินอะไร เขาจะกินโคนหรือกินมา เอากินโคนนะครับ ก็ต้องถอยมาไล่เรือฮะ เรือเข้าไปไหนนี่ อาจจะหนีไม่ได้นะครับ เรือตรงนี้ พังขึ้นไปเลย มั่วมาขึ้นไปฮะ เหมือนจะไม่ดีนะครับ แต่เราก็ไปลอง เล่นหมาก เป็นลองลูกตาครับ ไปครับผม กดดันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ หลอกเขาไปทางหนึ่งแล้วเราก็มาเล่นอีกฝั่งหนึ่ง เป็นสไตล์ครับผม ต้องว่าหาตัวจับได้ยากนะครับ ก็คู่ไปอะดี นี่เป็นไงล่ะ ไปอย่างนี้เลยเหรอ ไปอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะขอขยับเรือแล้วกัน ไม่ขยับคุณ ขยับเรืออะไรล่ะ อย่างนี้ก็ต้องกดกินครับกดกิน เพราะว่าเราจะกด2รอบนะฮะ เกมนี้น่าสนใจ ให้กิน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 ไม่ได้เลย ปรับหมากครับผม ปรับหมากอย่างเดียวครับผม เหมือนเขา ปิดสวิตช์ตัวเองนะฮะ ตัวโคนเขาไม่ได้ใช้นะนี่เขาจะ หาแบบตัวมาใช้ละ แล้วผมก็คงต้องแบบขูดเป็นลูกหน่อยไหม นี่ก็กดไว้เหมือนเดิมไม่มีอะไร ไปครับผม พยายามทำเหมือนมีอะไรนะครับ ผมขอยืดเรือก่อนแล้วกัน อุ้ยยืดเรือตรงนี้ไม่น่าจะไม่ดี ปั๊บ ไม่มีอะไรทำนะครับ ลอยขึ้นไปให้กินฟรีไป กินครับผมลุกไปทีหนึ่ง กินครับผม ตีลุกไปอีกหนึ่งทีหนึ่ง เรือกดไปอีกหนึ่งที กินฟรีไป ไปลองโคนตัวเลยนะโอ้โห หมักลุกเลยวะเนี่ย เล่นเป็นลองได้เยอะมากครับ ไปครับทีมริมเข้าไปก่อน ขยับครับ ตีลุกเข้าไป ลุกเข้าไป ก็จะไล่ลุกเงี้ยไปเรื่อยๆ ลุกเข้าไป กดดันครับเขาน่าจะลุกเรานะ กินไว้ก่อน ถอยครับ ไม่ลุกด้วยเว้ย เอ้าผมไม่กินคน อะไรของผมครับเนี่ย ขอลุกอะไม่ลุก งั้นเราลุกเอง ยืดออกไป ลบ หงายซะ โอ้ ลุกไปสิครับแต้มนี้ เอ้า หมดเวลา โอ้ยเดินเพลินไปหน่อยอะแก้มืออีกรอบได้เปล่า ลืมไปว่าตัวเองเล่นคลิปเร็ว เกมเหมือนเขาเปิดมาอะไรนะ มาขวาแล้ว เปิดมาขวาแล้วกัน เขาเล่นอะไรมาเทียม เอามาขวา ก้ามปูก็ต้องแก้ก้ามปูปกติครับ ทางเม็ดเรามานะ ไปละ กินครับ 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 จับเรือไปแล้วกัน กินเปล่า เรือนายจะกินเราเปล่าเอ๋อไม่กินอย่างนี้อ่ะ กินนี้ผมซ้อนนะ โอ้ซ้อนเรือไปเลย ทำให้เขาแบบเสียหลัก ไปครับ ก็น่าจะขึ้นขุนนะ นั่นไง ได้เสริมโคนก่อนครับ ไม่ต้องรีบนะ ปึ๊บ ต่อไปเลยครับเอาต่อก็ต่อไปครับ ต่อก็ต่อไป ต่อเม็ดด้วยครับ ไม่ต่อซะด้วย ไม่ต่องั้นเรายก ม้าไปจับเบี้ยนะ เขาไม่เอากับเราเลยเว้ย ถอยครับผมถอยดีกว่า ปักโคนเข้าไปเลยไหม ไม่ กินลุกเข้าไปครับผม อย่างนี้ก็ ยกมาไปจับโคนเบี้ยดีกว่า ดีเปล่าไม่ดีมั้ง งั้นถอยครับ เสริมโคนนะ โอ้ยเวลาเป็นต่อนิดหน่อยได้ ตีลุกเข้าไปหนึ่งที เสริมโคนเข้าไปครับ แม่ จับไว้ก่อน ต่อไม่ดีนะครับ ขอแบบ ไปดิไปริม ไปนี่แล้วกัน ป้องกันขั้นสุดครับผมต่อโคนเข้าไป นี่ก็ กินได้นะ เอาอะไรกินเอาเบียร์กินแล้วกิน เขามีม้านะครับแต่ม้าเขาเข้ามาไม่ได้ แค่นี้ก็ จบเกมแล้ว ง่ายไปเลยโคนไม่ได้ใช้เลยอย่างนี้ นี่ขึ้นไป กินก็ได้ ถอยครับ เสริม บีบไปเรื่อยๆครับผม น่าจะบีบจนได้นะ ไปครับลุกไปหนึ่งทีฮะ กินเข้าไป นี่ ถอยครับ ผูกก็ได้ครับมาเปล่าแลกคนละตัวโอเค แลกก็แลกครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว กลับมา ตีลุกเข้าไป โอ้แบตก็จะหมด ขยับนิดนึงครับ ขยับอีกนิดนึง แบตจะหมดนะครับผม ขังไว้ก่อนครับ แก้แค้นได้ปะเนี่ย ปั๊บ ถอยครับ ปั๊บ ก็ได้ตัวเดียวนะ โจรครับอย่างนี้ เอ้า นี่เดี๋ยวเขาลุกได้ กินครับ บีบเข้าไป ตรงอยู่ตัวหนึ่งตรงอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกอะไรวะ เตรียมปลาไหลยักเงี้ยงปลาดุกยักเงี้ยงเหรอ ปลาดุกยักเงี้ยงนะครับ ชึบ เดี๋ยวมันต้องเข้ารูปก่อน บีบเข้าไป บีบให้เข้ามุมไป 2 ทีครับ ชึบ อ๋อ เข้ารูปนี้ก็จนนี่หว่า จนครับผม ถือว่าแก้มือได้อยู่นะครับ ก็น่าจะไปแล้วครับ แบตไม่มีแล้ว